มาละ skin ออกได้ยัง เอ้ยยังไม่ออกอีกเหรอลองอีก99นะคะเฮ้ยราคาแรงนะคะเนี่ย คือเราอยากให้มันออกฝั่งมอทอสมากไอต่อไป149คือราคาอีกนิดคือจะเหมากระดานแล้วนะเว้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับร้านค้าพเนจรคู่รักนะคะ รับสูงสุด 3 สกินเลย วันนี้จะมาเป็นรีวิวสุ่มให้ดูนะคะ ซึ่งร้านค้าพเนจรคู่รักเนี่ยเขามาแค่ 3 วันนะ ก็จะตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภานะคะ จนถึงวันที่ 10 พคก็คือกิจกรรมมันมีอยู่ว่าทุกคน คือเราเพิ่งรู้นะว่าเทลกับมาทอสเป็นแฟนกัน แล้วก็มีซิเดเทียนะคะ กับตัวทูเรนนะก็เป็นแฟนกันใช่ไหมเราเพิ่งรู้ว่าเอลสุกับแอทริกเขาเป็นแฟนกันนะเป็นคู่รักกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเหมือนจะมีกิจกรรมอะไรมากมายนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงร้านค้าไอเทมนะคะ ก็จะมีกิจกรรมอันนี้นะ เดี๋ยวลองไปเข้ารีหน้า ROV ให้เข้ามาใหม่ให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยทุกคนมันก็จะเป็นกล่องสกินถาวรนะคะ คือมันก็เป็นประมาณนี้ 99 รุ่นรับ 1 สกินถาวรที่ยังไม่มี เราว่า ราคาก็แอบแรงนะ ถ้าสมมติว่าถ้าได้ไอรีกับตัวตึงๆเนี่ยคือคุ้มนะ แต่วันนี้นะคะประเด็นสำคัญเราก็จะมาอยู่ที่ร้านค้าพเนจร ไม่รู้ว่าราคาจะแรงไหมแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ราคาแบบเหมาหมดกระดานนะคะ ก็จะขึ้นให้ที่ท้ายคลิปนะคะวันนี้จะมาวัดดวงเล็กๆน้อยๆนะว่าจะออกยากหรือออกง่ายนะคะทุกคน แล้วเปอร์เซ็นต์นะคะก็จะอยู่ที่สกินถาวรนะคะ 2.20% ลูกแก้วนะคะ 10% rune 10 คัมภีร์ขั้นสูง 10 บัตรทดลอง 17 นะอิโมจิ 20 เอฟเฟกต์ 30 เราคิดว่ารอบแรกนะคะ เราน่าจะได้เป็น เอฟเฟกต์แน่นอนเลย มาลองหมุนไปนะคะ 1 คูปองจะได้เป็น เราก็อุ๊ยได้บัตรเช่าสกินว่ะอุ๊ยได้มาว่ะทุกคน คือเราก็อยากจะรู้นะว่าราคามันหยุดที่เท่าไหร่นะคะ 3 วันต่อไป 9 มา อันนี้เป็นลูกแก้วนะคะ29คูปองแล้วนะตอนนี้ เฮ้ย เอฟเฟกต์มาว่ะ ต่อไป59เราคิดว่าราคาเริ่มแรงแล้วนะ เฮ้ยคัมภีร์มา แต่เราต้องหมุนให้มันได้สักหนึ่ง skin อะ มา เฮ้ยทุกคนราคาแรงอยู่นะ99มาละ skin ออกได้ยัง เฮ้ยยังไม่ออกอีกเหรอลองอีก99นะคะเฮ้ยราคาแรงนะคะเนี่ย คือเราอยากให้มันออกฝั่งมอทอสมากไอต่อไป149คือราคาอีกนิดคือจะเหมากระดานแล้วนะเว้ย มาค่ะทุกคนรอบนี้นะคะ199ได้ skin แน่นอน เอ้ย ได้เป็นตาลเชิญ skin อันนี้นะคะ มาดูดีกว่าว่าจะคุ้มไหม เราจะไม่เหมาหมดกระดานนะคะ เพราะว่าราคามันแรง คลิปนี้ก็จะเป็นสุ่มจนได้ skin นะ ตอนแรกว่าจะหยุดแล้วฉันจะเดินต่อไปหยุดนะคะ เอ้ยทุกคน เป็นอะไรที่รู้สึกโชคร้ายมาก มีทั้ง2 skin แล้ว อ๋อแล้วเลือกเป็นคัมภีร์ขั้นสูงเลยกัน โอเคค่ะ ก็มารีวิวโจ๊กๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เจ็บราคาเจ็บมาก เราขอไม่สุ่มอีกนะคะ กับวงแหวน เอ้ยร้านค้าพเนจรเรารู้สึกว่ามันออกยากมากเลยอะเก็บคูปองไว้สุ่มเตี่ยวเซียนดีกว่านะคะ เจ็บค่ะ ความคุ้มค่าวง ร้านค้าพเนจรคู่รักนะคะ ไม่คุ้มอย่างแรงจากใจคนรีวิวไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าได้มันแบบ skin มันก็ตึงอยู่นะ แต่เราคิดว่า ถ้าคนจะเหมาหมดกระดานอะก็อาจจะคุ้มนะ ไม่คุ้มค่ะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม คือยังไง ROV ก็เกมมันก็อาจจะล็อกให้ออก ตัวที่เราได้อยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะคะ ดูไว้เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะคะ และราคา หมดกระดานจะอยู่ที่ 1,306 คูปองนะคะ เรามาหารทั้งหมด 3 skin ที่เราจะได้รับ เรารู้สึกว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เพราะว่าบางตัวก็มาในกิจกรรมที่มันราคาถูกกว่านี้นะคะ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะ โอเคค่ะ เจ็บมากนะคะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะคะ รู้สึกว่าคลิปนี้เสียคูปองฟรีไปเลยอะเศร้ามากนะคะ ขอไปรักษาหัวใจก่อนเลยกันไปละ บ๊ายบาย สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเกมหรือว่าสนใจอะไรต่างๆนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย เราก็จะปักทุกอย่างไว้ให้ที่ใต้ description นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและไปจริงละ